จังหวัดพังงาเปิดโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี
นายกอบจ
เมื่อวันที่แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
จังหวัดพังงา หัวหน้าส่วนราชการ
เป็นประธานเปิดโครงการประชาอาสาปลูกป่า
นั่นเอง วัน
800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี
ตามลำดับเลยนะครับ ไปตามลำดับรายชื่อเลยนะครับสามท่านผู้ใหญ่ณัฐพัฒน์เขียวหมู่เจ็ดบ้านขนุนตำบลทุ่งมะพร้าว
และนำเหล่าข้าราชการตำรวจทหาร นักเรียนนักศึกษา พ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่า
ท่านที่หกผู้ใหญ่จุติปานรักหมู่สองบ้านเขาหลักตำบลลำแก่น
ร่วมกันปลูกต้นไม้ ที่บริเวณพื้นที่ป่าชายเลน ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองทุ่งมะพร้าวหมู่แปด
ท่านที่เจ็ดผู้ใหญ่ภาษี บ้านท่าดินแดงตำบลลำแก่น
บ้านทับปลา
ท่านที่
ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา จำนวน แปดพัน กล้า บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ ซึ่งบางส่วนได้ปลูกล่วงหน้าไปแล้ว ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการปลูกป่าร่วมกัน ฟื้นฟู ปลูกจิตสำนึก สร้างความตระหนักให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ด้วยจิตอาสา ซึ่งรัฐบาลมีนโยบายจะทำโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีขึ้น โดยให้ทุกจังหวัดร่วมกันปลูกป่า สร้างความเขียวขจี และเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้กับประเทศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าการปลูกป่าเป็นกิจกรรมหนึ่งในการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ทรัพยากรป่าไม้ และช่วยเพิ่มพูนความหลากหลายของระบบนิเวศที่สังคมมนุษย์จำเป็นต้องพึ่งพิงอาศัยในการดำรงชีวิตทั้งทางตรงและทางอ้อม ปัจจุบันการปลูกป่ามีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อนที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น และก่อให้เกิดปัญหาความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศที่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นการมีส่วนร่วมของทุกคนในวันนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเอื้อประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์ได้อย่างยั่งยืน
เอาป้ายออกเอาป้ายออก
เย็นเราอยู่ไหนอะนี่
ดินเยอะๆเดี๋ยวรดน้ำแล้วมันจะ
หน่อยค่ะ
ฟ้าฟ้าตกแดง อ๋อสวยด้วย ไม่มีเส้นหรือเปล่า